ไม่ต้องได้อะดี ได้อย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่รถอะ ขอบคุณครับยานีครับร้อยดาวครับขอบคุณครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกว่ายืนครับร่ำรวยทองนะฮะขอบคุณมากครับแล้วผม บ๊ายบายครับฝันดีครับใครนอนก็ฝันดีครับ
มาทำอะไร เลขหนึ่งศูนย์สองเจ็ดห้าหมื่น
ทำใจ
ใช่
เธอต้องมานั่งมาเสียใจหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดชีวิตตอนนี้ก็มีแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งทางกันทำไมหัวใจ
เรียบร้อย
夢はしてを売りかすれ。
อืมขยันร้องเพลงด้วยนะ โฮซิมครับเก้าสิบเก้าดาวครับขอบคุณครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกว่ายืนครับร่ำรวยธนาขอบคุณมากครับแล้วผม เมื่อกินไอ้ยา energy นี้ไปอ่ะโคตรคึกอะไอ้เหี้ย เนี่ย คึกจริงไอ้เหี้ยไม่ต้องกินกาแฟ เหมือนแดกกาแฟเลยไอ้เหี้ย พอกัน โอ้คิดว่าเหมือนกันว่าคิดน่าจะแบบว่าพักยาวๆอ่ะ ขอบคุณครับ มนสิกานะครับ
มารับหน่อยได้ไหมเอารถ
มนสิชานะฮะมนสิชานะฮะสามสิบดาวเฮ้ย
คันนั้นไป
เฮ้ยเตีย
เปลี่ยนแผนค่ะ
ว้าว
ไป
ตะตัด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 
เตีย เตีย
ตัดตึงตึงตัดตึงตึง
เตียอะไรคิด คิดส่วนกองจูน
มันต้องใช้สองอัน
ใช่
<laughs>
โอ้ถ้าป๊าป๊าเก็บพันกับลูกไว้แล้วป๊าป๊าเปิดทีละสองลูกเองนะป๊าป๊าได้ของลืมลืมลืมแล้ว
เฮ้ย
จะได้อ่ะไม่มีตังค์เติมแล้วอ่ะ
ตีผมเจอคนขายอันนึงนะพี่ตีผมไม่รู้จะขายขายใครคนหนึ่ง
อะไร
ผมเจอคนขายชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะพี่เอาเปล่า
เหรอเอาดิ
แต่ว่าเขามาพรุ่งนี้นะเขาตอมอไปแล้ว
เข้าใดเข้าใด
โอเค
พี่มีเบอร์พี่ป่ะผมเดี๋ยวผมโทรหาพี่ให้
ขายเข้าใดดอกขายเข้าใด
หกสามแปดสองสี่สี่ขายเท่าไหร่ถูกๆได้ไหม
ถูกได้ไหม
หกสามแปดสองสี่สี่ใช่ไหมครับ
ใช่ถูกๆได้ไหม
ขายเข้าใด
ไม่รู้เดี๋ยวถามราคาให้ครับ
โอเคบอกให้เขาลดให้หน่อย
ไม่รู้หนู
ไม่มี
ติดไหมครับ
เห็น
ตังค์
ติดไหมครับ
ไม่มีตังค์
หนูเห็นมีคนขายเจ็ดหมื่นเจ็ดเอ้ยเจ็ดแสนห้าด้วย
โอ้โหโคตรแพง
นี่ถูกแล้วนะไป
ไม่ถูกแพง
ถูก
ไม่ถูก
ถูกมากสี่สี่ห้าเพราะเขาขายกันเก้าแสนหนู
เฮ้ย ไอเป็ดไอเป็ดมันมีสามชิ้นนี่ขอไปชิ้นหนึ่ง
เอาแล้วกลับกลับยังไง
นั่นแหละกลับยังไง
กลับไงดีกลับไงดี
กลับยังไง
กลับไงดี
ใช่ใช่ใช่ไอเป็ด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 ทุกคนไอเป็ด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 
อ๋อใครอ่ะ
เฮ้ยเนี่ย
ไอเป็ด
แต่โดนได้
อ๋อขายไม่รู้แต่แต่ว่ามันซ่อมได้นี่
โอ้ พี่ พี่เป็ดใช่ไหมพี่เป็ดเขาบอกว่าเขามี
ซ่อมได้ปะซ่อมได้ปะ
ไม่รู้อ่ะ
สามอันใช่ไหม
ใช่ไหมใช่แล้ว
แปลว่าเขาเหลือสี่อันนึงดีนะ
ใช่แล้วเราไปขอเป็ดกัน่เถอะ
นี ไปของพี่เป็ดก็เถอะ
ต่อไปจะหมดละ ขอบคุณครับโมซิชานะครับถ้าไม่ได้ลื้อ donate มาโอ้คงไม่ได้นะครับขอบคุณมากนะครับ donate มาได้สุดจังหวะแล้วก็ได้กล่องจูนพอดี donate อีกรอบได้ไหมเปิดได้กล่องจูน <laughs> หยอกหยอกหยอกครับเจอสุดเจอสุดครับอายุมากกว่ายืนครับน้ำมันสครับขอบคุณมากครับแล้วผม ประกอบร่าง แต่ไม่ต้องเทรดนี่ พี่มีสองชิ้นแล้วนี่มีสองชิ้นได้ไง
มีหมอคนไหนว่างอยู่หน้ารอพอไหมครับมารับหน้าเวทีหน่อยครับ
yes เออบอกเอ้ยหนูไปบอกหมอคนนั้นที่ให้เอา
หมอชื่ออะไรหมอชื่ออะไรนะ
มารับเราด้วย
หมอชื่ออะไรนะครับ
โอเค
มีหมอคนไหนว่างไหมครับตอนนี้ผมอยู่กับหมอไต้ฝุ่นครับ โอ้โหบอกให้ป้าหนูเอาคันนี้ออกจากออกเอารถบัสออกออกนอกซอยได้ไหมอะถ้าป้าหนูขับได้ก็ไปได้อะ นั่นไงบัสคันนั้นอะ ไม่คันนั้นอะ ไปเลยไปเลยบัสคันนั้นน่ะหนูขับได้เปล่า
ไอเป็ดออกไปแล้ว ไอ้เฮียพันแปดร้อยลูกได้ของเฮียที่สุดที่เคยได้แล้วบนโลกใบนี้ไอ้เฮีย
เข้ามา ติดข้างไง
โอ้ขาดสามใบเอง มาป้ากับเองป้ากับเองป้ากับเอง
มันดิบได้เปล่า
เดี๋ยวป้ากับเองหนูลงมา
ถอยไม่ได้ป้าถอยเลย
หนูก็ลงมาสิเดี๋ยวป้าขับเอง
เดี๋ยวเจอพระเจ้ากู
ได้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 ผับ E Y E Y O นะได้ก็กราบกราบกราบกีได้กราบกราบ E Y E Y E อ๋อโอเคโอเค
เฮีย เฮีย
เอ๊ะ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  ปะปะปะ ปะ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 
เอ๊ะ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 
โยกไปโยกไปโยกไป โยกไปโอ้ย
ใจเย็นครับใจเย็น
โอเค
สาวมันวิ่งมาจูใช่ไหม
ใช่ต้องตัดสาวชิง
ใช่ต้องเอาสาวทีโอหามไปที่ด้วย
ใช่
มาโซ่วิ่งมาโซนต้นไม้ด้วย
ใช่ ออกให้หมดเลย
ใช่ต้องเอาหมูให้หมูด้วย
มึงพูดอะไรอ่ะ
ไม่บอก ฟังเป็นคนเดียวฟังคนเดียวพอ เอ๊ะ มามา ขอเสียงสาวลูกครึ่งหน่อยครับ ไทยเอลเยี่ยม เอ๊ะเอ๊ะ ยะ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 
ถึงเธอจะเบลเยียมแต่ผมเบิร์นเยี่ยมนะครับ
โอ้โห
ยะยะ ยะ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  ปะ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 
แปะแปะ
ปะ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  ปะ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  น้องเว้ย รีลอดรีลอดรีลอด เจ เค ยุบแล้วเหรอครับพี่ตีใช่ครับ เจ เค ยุบแล้วครับน้อง เจ เค แบบ แบบเหมือนแบบโดนคูมา ตบแล้วก็หายไปอ่ะคนละสองสองปีครับแยกย้ายไปเติบโตครับโอ้ก็ฝึกวิชากับท่านปาบุญจิ้น เฮ้ยไอ้เหี้ย มีสาระไหมเนี่ยวันเนี้ยโอ้คุณจะมากูคึกจังวะเนี่ย เฮ้ย พี่เซิร์กมาทวิตแล้วเหรอครับอ่าตกใจหมดเลยเมื่อไหร่พี่ตีจะแบบมีแบบนั้นมากครับ moment นั้นบ้างครับน้องๆฮะ น้องว่า
ตี
เฮ้ยพี่โอมขอบัตรไปชั่นหน่อยครับพี่ชาย จะเลยโทรหาพี่พอดีเลย
มีคนจองแล้วดิ
เฮ้ยพี่กับน้องได้ไม่เป็นไรพี่ให้เขาไปเถอะ ในน้องไม่สำคัญก็แล้วแต่ แค่นั้นแหละ เลขสิบเอ็ดถ้าแบ่งได้ก็แบ่ง แค่นั้นแหละ
เอาเยอะหรือเปล่า
ไม่เยอะเอาที่พี่อยากให้
เดี๋ยวค่อยเอาเอาเติมเพิ่ม
โอเคคุยกันได้
รถหายไปแล้วโดนชนกระเด็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่ให้ เนี่ยดูดิพี่อยากได้อะไรหาให้หมด ทำให้ทุกอย่าง
เอาเอางี้ว่ะเอารถทำงานอ่ะ
อะไรนะรถทำงานเหรอ
สี่สองศูนย์ครับ ครับผม
รถทำงานอะไรรถทำงานอะไร
สองร้อยโลอย่างเงี้ย
ไม่มีอยู่ที่ลูกอ่ะ
ไหน
พี่เอาไปทำอะไรสองร้อยโล
ไปทำงานไอ้จอร์จไม่ยอมให้
จะไม่ต้องใส่ลงบัญชีดำด้วย
เปิดเองก็ไม่ได้
เดี๋ยวให้ลูกแบ่งให้เดี๋ยวแบ่งเอาของลูกไปให้อ่ะเอาไปยืมนะยืมใช้นะ
สี่สองศูนย์ครับ
ได้ ยืมมาได้
สี่สองศูนย์ครับ
นี่ย้ายไปแคมฟ็อกครับ
แปดหมื่นสี่ครับ
ย้ายไปแคมฟ็อกมึงบ้าไปแล้ว พี่โอมมีมีมีนี่ปะ มีเศษนี่ปะ
เสร็จเลย
ชิ้นส่วนของจูนอะ
มี
ขอขอหนึ่งขอหนึ่งขอหนึ่ง
มีอันเดียวขออันหนึ่ง
ก็พอกันอะค่าขออันหนึ่งก็ไปประกอบเป็นอันกล่องจูนไง
เอ่อคุณเลขอะไรครับ
เห็นปะไม่ขายด้วยเดี๋ยวจะจูนสูตรใหม่
คุณเลขอะไรนะครับ
ใช่หรอ
ใช่เอารถมาให้จูนปะล่ะ
ไม่มีรถอะดิ
โอ้
โอเคครับ
รถยังยืมเขาอยู่เลย
ให้
มีแต่อาวุธอ่ะไม่มีรถเลย ไม่มีครบเลยนะอาวุธอ่ะ
เหรอ
ใช่
ขอเบอร์เสียขอเบอร์หน่อยเสียเอาเบอร์มาดิ
เดี๋ยวไปเอายาก่อน
เอาเบอร์มา
ใช่ไหม
เบอร์เขาเบอร์อะไรนำหน้าเนี่ย
แปดหนึ่งสี่แปดแปด
เอ่อตลอเคผมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ครับผม
อะไรวะไอ้เสียไอ้เสียไอ้เสียมึงมากูเลยมึงมากูดิ
หนึ่ง
มันชอบบิด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
ปัญญาอ่อนใช่ไหมกูชอบแบบเนี้ย
อย่าลืมนะขอหนึ่งขอหนึ่งขอหนึ่ง
มาไม่ได้ไม่ได้
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด บิดไปสองแสนหนึ่งอ่ะ
เจ็ดแปด
ขอไป ขอไปน้อง
ไม่
ดูพี่ดู
เจ็ดเจ็ดแล้วนะเขาขออีกที
ตัวหนูมิดด้วย
เจ็ด เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด
พี่ตุ้นสืบบางตัวหนูมิดโดยนะ
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเหรอครับ
ใช่
เบอร์นี้เหรอครับคุณตำรวจคนที่ผมว่า
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง